โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มีช่อง mark tv นะครับ ผมวันนี้นะครับจะมาสอนนะครับเกี่ยวกับชีววิทยานะครับมัธยมศึกษาตอนปลาย สำหรับผมนะครับ อ่าก็จะมาสอนในเรื่องของ cellular respiration หรือว่าการหายใจระดับเซลล์นะครับ เรื่องที่ผมจะมาสอนนะครับ จะเป็นเรื่อง cellular respiration ที่ละเอียดแล้วก็ลึกกว่าเดิมนะครับ จะลึกทุกกระบวนการขั้นตอนแต่ได้ถึง คือไม่ได้ระดับโอลิมปิกระดับชาติอะไรขนาดนั้น แต่เป็นในเรื่องของค่ายหนึ่งค่ายสองถ้าใครสอบสวน ก็จะเอามันไปใช้ได้ เยอะนะครับ มันอยู่ในเนื้อหาที่ผมสอนก็คือเนื้อหาในหมึกนะครับ แต่ผมจะมาขยายความให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะครับ แล้วก็มันจะเข้าใจง่ายแน่นอนนะครับ ขอแค่ความเข้าใจและไปจำมันเพิ่ม จะทำมันได้แน่นอนครับ มาดูครับ มาการหายใจระดับเซลล์เริ่มแรกคือ cellular respiration มันหมายความว่าอะไรเหรอครับ มันคือการสลาย โมเลกุลสลายพลังงานของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล ไขมัน โปรตีน โปรตีนก็ไปเปลี่ยนเป็นไขมันคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ หลักๆก็คือส่วนใหญ่จะมีสลายนะไขมัน ไขมัน fat นะครับ เนี่ยมันมี fat มี carb นะครับ fat มี carb นะครับสองอย่างนี้หลักๆ ส่วนใหญ่มปลายที่เลือกมาสอนนะครับ มันจะสอนอะไรนะครับ เขาจะสอนในเรื่องของการสลาย carb หรือปลีกย่อยของมันก็คือน้ำตาล สลาย น้ำตาลนะครับ พวกนี้นะครับหลักๆ ก็ตามนี้แหละครับ การสลายน้ำตาลนะครับ ให้โมเลกุลเล็กลงนะครับ เอาไปใช้ในร่างกายได้นะครับ มันจะได้พลังงานนะครับในรูปของ เอ ที พี นะครับ หรืออะดีโนซีนไตรฟอสเฟตนะครับ อะดีโนซีนไตรฟอสเฟตนะครับ ก็จะได้รูปมานะครับ ถ้าหายใจระดับเซลล์ทุกกบ จบทุกกระบวนการขั้นตอนครับ มันจะมีอยู่ สาม ขั้นตอนปีกใหญ่ๆ ก็จะได้เป็น เอ ที พี ทั้งหมด สามสิบแปด นะครับ total เห็นไหม มันก็จะได้ประมาณ สามสิบแปด total ทั้งหมดนะครับ ขอจบตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นกระบวนการ อันนี้คือการอธิบายคร่าวๆนะครับ สำหรับกระบวนการที่เราจะสอนจริงๆนะครับ จริงแล้วนะครับ กระบวนการนะครับ ผมจะลบออกใหม่หมด แล้วก็จะสอนใหม่ ครับ ป้าบ กระบวนการปลีกย่อยของมันที่เราผมพูดนะครับ ก็คือตรงส่วนแรกก็คือ การเป็นกระบวนการที่เอาน้ำตาลนะครับ ไปใช้ในเซลล์นะครับ กระบวนการแรกนะครับ ของการหายใจระดับเซลล์ ก็คือการนะครับ ตอนแรกนะครับก็คือเปลี่ยนน้ำตาลครับ ถ้าจะเริ่มเนื้อหาเลยนะครับ เนื้อหาหลักๆที่เรียนนะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ของมันครับ Glycolysis ออกมาไงนะครับสำหรับในเรื่องของ ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องของอาการหายใจระดับเซลล์นะครับ ที่ม.ปลายใช้ออกข้อสอบกันครับ จะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์มันครับ เดี๋ยวเราจะบอกผลิตภัณฑ์ตอนท้ายหลังที่เราจบกระบวนการนี้เสร็จนะครับ ต้องโยงกันมานะครับว่าหายใจระดับเซลล์ครับอ่า มันจะมีกระบวนการอะไรบ้าง เราอ่ะจะต้องใช้พลังงานนะครับ พลังงานที่คิดว่าใช้ตอนแรกก็คืออะไรครับ ก็คือกลูโคสนะครับ อ่า กลูโคส อ่ะสำหรับกลูโคสนะครับ เริ่มแรกนะครับ คาร์บอนของมันนะครับ มีหกนะครับ ต้องทำความเข้าใจนะครับ เพราะว่าคาร์บอนนะครับ เป็นส่วนสำคัญนะครับ ที่จะบ่งบอกว่า สารชนิดนี้นะครับ อืม มันจะมีค่า อี เอ หรืออะไรต่างๆนะครับ ในเคมีนะครับ พวกนี้เท่าไหร่ แล้วตรงนี้นะครับ ถ้าเราโยงออกมานะครับ ตัวสารเนี้ยมันยังไม่สามารถแปลสภาพไป อ่า เป็นในรูปของไพรูเวตครับ ถามว่าไพรูเวตคืออะไร ถ้าเกิดเรื่องนี้นะครับ ในม.ปลายนะครับ มันจะ สอนนะครับ ก็คือแค่กลูโคสปุ๊บ แล้วก็ อ่า ไพรูเวต เห็นไหม มันก็เปลี่ยนแค่นี้เลย แล้วมันก็เปลี่ยนจากกลูโคสอันเดียวนะครับ กลายเป็นกลูโคส เอ้ย กลายเป็นไพรูเวตสองอันนะครับ คูณสองเข้าไป น้ำตาลของมันก็จะมีทั้งหมดหกคาร์บอนรวมนะครับ มันก็เท่ากันใช่ไหมครับ ก็หมายความว่าผลิตภัณฑ์มันก็แค่เปลี่ยนจากกลูโคสกลายเป็นไพรูเวตเพื่อเอาไปใช้งานต่อใน Krebs cycle ก็คือในวัฏจักรของ อ่า cycle ก็คือการปั่นพลังงานต่อ เพื่อให้ได้ เอ ที พี อะไรออกมาครบ เมื่อครบแล้วเอา เอ ที พี นี้ไปใช้พลังงานในทั่วร่างกาย อันนั้นนะครับก็จะเป็นส่วนสำคัญที่หลังครับ สำหรับในส่วนที่เราจะสอนนะครับ จริงๆแล้วกระบวนการย่อยปลีกย่อยของตรงนี้นะครับ มันเยอะนะครับ มันเยอะ มันเยอะมาก ถ้าเอากระบวนการนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยครับ ขอให้ท่านผู้ชมรู้นะครับว่าอ่า คลิปนี้นะครับ เราจะมาเริ่มกระบวนการตั้งแต่ตรงแรกนะครับ จนจบนะครับ จนได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นไพรูเวตนะครับสองโมเลกุล แล้วก็ระหว่างกระบวนการมันมี เอ ที พี หรือมีพลังงานเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมาเน้นให้ดูนะครับ แล้วในม.ปลายเรื่องนี้อาจจะไม่มีออกนะครับ เปลี่ยนจากกลูโคสนะครับ กลายเป็นกลูโคสนะครับ ในรูปที่เสถียรกว่าเดิมนะครับ โดยการนะครับ กระบวนการนี้นะครับ จะมีการ ปั่นนะครับ เอาไอ้ตัว เอ ที พี นะครับ ธรรมดานะครับ กลายเป็น เอ ที เอ ดี พี นะครับ ถามว่า เอ ที พี กับ เอ ที พี ต่างกันยังไงนะครับ เอ ที พี นะครับ มันคือ อะดีนาลีนนะครับ ไออะดีโนซีนนะครับ ไตรฟอสเฟต อ่า ส่วนอันล่างนะครับ มันคืออะดีโนซีนไดฟอสเฟต บวกกับ พี ไอ ก็คือฟอสเฟตอีกหนึ่งตัว มันก็เลยกลายเป็นมันเท่ากันนะครับ ตรงส่วนตรงนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตรงส่วนตรงเนี้ย มันทำให้กลูโคสในรูปต่อไปที่เราจะได้ออกมามันไม่เหมือนเดิมนะครับ มันจะเปลี่ยนสารของมันก็คือมันอันนี้คือกลูโคสซิกฟอสเฟตนะครับ ถามว่ากลูโคสซิกฟอสเฟตนะครับ เหมือนกับกลูโคสธรรมดาไหม เหมือนกัน แค่เอาฟอสเฟตเข้าไปเพิ่มอีกหนึ่งตัว ตรงนี้นะครับก็เป็นฟอสเฟตนะครับ อ่า อ่า ฟอสเฟตนะครับ ฟอสเฟต เมื่อได้ฟอสเฟตออกมาปุ๊บ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนจากกลูโคสนะครับ กลูโคสตัวนี้ยังจะต้องเปลี่ยนต่อนะครับ โดยการที่ว่ามันก็แค่เปลี่ยนรูปนะ อย่างอย่างที่บอกนะครับว่าไอ้กลูโคสกับอะไรนะครับ กลูโคสมันมีรูปสูตรโมเลกุลคืออะไรนะครับ อันนี้ผมจะโยงไปโคเคมีนะครับ กลูโคสมีสูตรโมเลกุลคือ ซี หก เอช สิบสอง อ่ะ โอ หก นะครับ เห็นไหมครับว่ากลูโคสนะครับ มันก็มีสูตรโมเลกุลนะครับ เท่ากับฟรักโทสนะครับ ฟรักโทสก็มี หก เอช สิบสอง โอ หก เหมือนกัน แต่เห็นได้ว่านะครับ น้ำตาลที่มันมันนะครับ มันต่างกันแค่อะไรนะครับ มันต่างกันแค่อะไรครับ รูปร่างมันนะครับ อืม ลักษณะโครงสร้างมันต่างกันนะครับ อ่า สำหรับกลูโคสนะครับ มันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกเหลี่ยมครับ อ่า ส่วนนี้นะครับ มันมี ว่าตรงไหมโอ้ผมไม่ตรง <laughs> นะครับ เห็นไหมครับว่า อ่า ความต่างของมันก็คือ อันนี้มีห้าเหลี่ยม อันนี้หก เห็นไหมครับ ต่างกันแค่นี้ เพราะฉะนั้นสารสองตัวนี้ ถ้าใครเรียนเคมีแล้วนะครับ ก็คือไอโซเมอร์นะครับ มันเป็นไอโซเมอร์กัน ทำให้ไอ้ตรงนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับว่ากลูโคสนะครับ มันก็จะเปลี่ยนรูปต่อนะครับ กลายเป็นฟรักโทสโดยที่ไม่ต้องมีกระบวนการอะไรเลยนะครับ ก็กลายเป็นฟรักโทสโดยทันที โดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ มันก็แค่เออเปลี่ยนเฉยๆ อ่า ฟรักโทส ซิกฟอสเฟต ก็คือในรูปพลังงานนี้จะจะ อ่า จะดีกว่านะครับ ก็คือมันเสถียรภาพกว่าในการเข้าไปใช้ต่อนะครับ อืมกลูโคสซิกฟอสเฟตกลายเป็นฟรักโทสซิกฟอสเฟตแล้ว หลังจากนั้นนะครับ กระบวนการนี้จะมีปลีกย่อยลงไปสองอย่างครับ ฟรักโทสซิกฟอสเฟตนะครับ จะกลายมาเป็นสองอย่างนะครับ ขอขยายมุมกว้างนะครับ นี่นะครับ โอ้ย ไม่ตรงเลย แล้วไม่เป็นไรครับ คือมันแยกออกมาปลีกสองย่อย มันก็จะเป็นรูปของ พี จี เอ แอล พี จี แอล แต่ชื่อของมันอ่ะ ก็ยังไม่เหมาะสมที่มันจะเป็นอย่างนี้ มันแยกออกมานะครับ คาร์บอนมันก็จะเหลือสาม คาร์บอน มันมีชื่อเต็มของมันก็คือ ฟอสโฟ นะครับ ฟอส กลีเซอรัลดีไฮด์ตัวนี้จะมีคาร์บอนสามใช่ไหมครับ เพราะนั้นตัวต่อไปตัวนี้มันจึงเป็นสารที่จะต้องเปลี่ยนแปลงต่อ ตัวนี้มีกระบวนการคือปั่นเอาสารที่โมเลกุล เอ่อ สารที่น่าจะพลังงานน้อยกว่า อืม เฮ้ย พลังงานมากกว่าดิ นี่ก็คือ A D เอ้ย ไม่ใช่ เอ็น เอ ดี บวก บวก H คือบวกโปรตอนหนึ่ง แล้วได้เป็น N A D H เอ็น เอ ดี H นะครับ เปลี่ยนไปเป็น หนึ่งสาม บิตฟอส หนึ่งสาม บิตฟอสโฟ นะครับ ไกเซอรอลไซซิเลต ไกซิเลต สำหรับ หนึ่งสาม บิตฟอสโฟไกซิเลต กลายเปลี่ยนมาจากฟอสโฟไกลเซอรอลดีไฮด์นะครับ ไกลเซอรอลดีไฮด์ ก็เลยตัวนี้เปลี่ยนพลังงานต่อเลย กลายเป็น สาม นะครับ ฟอสโฟ สาม ฟอส อะไรนะ ครับ ตัวนี้ก็จะมีการเปลี่ยนย้อนกลับเลย จากที่มันเติม เติมอะไร เติมฟอสเฟตเข้าไป มันก็ลดฟอสเฟตลงนะครับ ทำให้มันกักบิดก็กลายเป็นฟอสเฟตธรรมดา และหนึ่งก็หายไปเหลือสาม สาม ฟอสโฟกลีเซอเรต จากที่มันเป็น หนึ่งสาม บิตฟอสโฟกลีเซอเรต นะครับ มันก็เลยเปลี่ยนมาเป็น สาม ฟอสโฟกลีเซอเรต ก็เลยกลายเป็น กลับมาในรูปของ เอ ที พี และ P เอ ดี พี บวก พี ไอ นะครับ จึงเป็นอย่างนี้แน่นอนนะครับ และมันจะไปกระบวนการต่อไปนะครับ กระบวนการต่อไปก็คือ สอง นะครับ ฟอสโฟกลีเซอเรต สารฟอสโฟไกลเซอเรต ถามว่ามันเปลี่ยนอะไรไป จริงมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับ มันดึงฟอสเฟตออกหนึ่งตัว นิดหน่อย แต่มันก็แค่ดึงออก รูปของสารของมันก็ยังเป็นสามคาร์บอน คือทั้งหมดเนี้มันคือสามคาร์บอน นี่ก็สาม สามคาร์บอน หมดเลย สามคาร์บอนหมดนะครับ เปลี่ยนต่อเลย ตัวนี้นะครับ รูปของมันต่างกับอันเมื่อกี้นี้เดียวก็แค่แบบ อืม มัน มันเปลี่ยนตำแหน่งเป็นไอโซเมอร์กันแล้วแหละครับ ตรงนี้ดึงน้ำออกมา เอช ทู โอ ออกมา ดึงน้ำออกมานะครับ ทำให้สารรูปนี้นะครับ เปลี่ยนไปเป็น อ่า ฟอสโฟ อ่า เนี่ย ฟอสโฟอีโนไพรูเวต อ่ะ ฟอสโฟอีโนไพรูเวต นะครับ เอ๊ะ จริงๆ ฟอสโฟน ฟอสโฟอีโน อ่า ไพรูเวต อ้าว ไพรูเวตเหรอ ฟอสโฟอีโนไพรูเวต คาร์บอนเท่าเดิม สาม ตรงนี้นะครับ อืม รู้เปล่าวะครับ ฟอสโฟอีโนไพรูเวต ย่อมาจาก อยู่ในสังเคราะห์แสงเลย เป๊ปนะครับ อยู่ใน ซี เอ็ม พืชพวกขาดน้ำอะไรทั้งหลายอะ ใช้เป๊ป เป็นสารผลิตภัณฑ์ตั้งต้นบางอย่าง แล้วก็ <laughs> โอ้ย อ่า ฟอสโฟอีโนไพรูเวต เปลี่ยนอีกทีนึง โดยการปั่น เอ ที พี อีกรอบ เปลี่ยนจาก เอ ที เอ ดี พี อ่ะ มันย้อนกลับนะครับ มันย้อนกลับกลับมาในรูปเดิมคือ เอ ที พี เอ ดี พี บวก พี ไอ กลายเป็น เอ ที พี หลังจากนั้นมันจึงได้เป็น ไพรูเวต นั่นเองล่ะครับ กลายเป็นไพรูเวตนะครับ ไพรูเวตนี้ก็จะมีคาร์บอนทั้งหมด สาม ส่วนอันนี้ก็จะมีคาร์บอน สาม เหมือนกัน สิ่งที่ได้ออกมาก็คือไพรูเวตหนึ่งตัวนะครับ สำหรับตัวอีกตัวนึงที่มันได้ออกมา ตัวนี้นะครับ ก็คือ ไฮ ไดไฮดรอกซิล อ่ะไดไดไฮดรอกซิล เอ้ยไม่ใช่ไดไฮดรอกนะครับซิลก็ถูกแล้วนี่ โอ้โห อะไรวะ นี่ไดไฮดรอกซิล นะครับ วิธีจำนะครับ จริงๆแล้วอ่ะชื่อเต็มมันอ่ะมันไม่คุ้นหูคุ้นตาท่านผู้ชมอยู่แล้ว เพราะมันไม่ได้ใช้ในพืชและสัตว์ อืมมันใช้อยู่ส่วนน้อย คือมันเป็นส่วนน้อยนะครับ ไออันเมื่อกี้มันเป็นส่วนมากที่เจอก็คือ อ่าสำหรับไอตัวอ่าชื่อเต็มของมันก็คือ อ่า phosphoglyceraldehyde มันเจอบ่อย หรือว่า พี แกล พี เอ แอล อ่า พี จี เอ แอล แต่สำหรับอ่าไดไฮดรอกซิลนะครับอะซิโตนอ่าฟอสเฟตมันเจอไม่บ่อยนะครับ นี่ชื่อผมยังเขียนไม่เสร็จเลย มันจะไปพูดอะไร อะซิโตน อืม อะซิโตนฟอส ฟอสเฟต อ่าไม่ต้องสำเนียงเหมือนกันนี่แหละอ่า ฟอสเฟต นะครับ วงเล็บก็คือ D D H A P อ่าลงท้ายด้วยฟอสเฟต ไดไฮดรอกซิลอะซิโตนฟอสเฟต ตัวนี้มีคาร์บอนทั้งหมด สาม คาร์บอน สาม คาร์บอนนี้เปลี่ยนรูปต่อไปกลายเป็นอะไรครับ ก็กลายเป็น พี จี เอ แอล เหมือนกัน พี จี เอ แอล จะเห็นได้ว่า มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย พี จี เอ แอล ปุ๊บ กระบวนการเหมือนอันนี้เป๊ะ ถ้าผู้ชม มาลองจำแบบผมนะครับ การจำของผมก็คือการเขียน พยายามอ่านมันแล้วจำบางส่วนของมันให้ได้และลองเขียนดูผิดถูกไม่เป็นไร ลองเขียนไปก่อนหลายๆครั้งแล้วมันจะได้เองครับ มันจะได้ออกมา ในรูปของผม ผมได้จำได้อ่า สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมันแล้วแหละ อืม ถ้าอันไหนที่สับไม่ได้ ผมก็จะดูแล้วก็สอนท่านผู้ชมไปนะครับ วิธีจำก็คือ ชื่อของมันอะยาวๆ ถามว่าใช้เยอะไหมม.ปลายไม่ใช้เลย นะครับ อืมม.ปลายนี่คือแบบ ก็คือไม่แทบไม่ได้ใช้เลย ชื่อมันก็คือกลีเซอรอลนะครับ อ่ากลีเซอรอลกลีเซอรอลนะครับกลีเซอรอล กลีเซอรอลดีไฮ เฮ้ย ดีไฮ กลีเซอรอลดีไฮ น้ำตาล ทั้งหมดนะครับ มันมีแค่หนึ่ง ส่วนกลูโคสนะครับ มันมีเท่าไหร่ครับ อ่า น้ำตาลกลูโคสนะครับ มีคาร์บอนหกนะครับ ต่อไปก็คือเปลี่ยนกลูโคสเปลี่ยนมาเป็นกลูโคสซิกฟอสเฟตเพราะว่า เอ ที พี ให้ฟอสเฟตออกมา ก็เลยแยกมาเป็น เอ ดี พี บวก พี ไอ หรือฟอสเฟตอีกตัว ทำให้ฟอสเฟตตัวนี้เข้าไปแทนแทนอยู่ในสสารนั้น กลายเป็นกลูโคสซิกฟอสเฟต ส่วนกลูโคสซิกฟอสเฟตที่เปลี่ยนมันเป็นฟรักโทสซิกฟอสเฟตก็ไม่มีกระบวนการอะไร แต่ที่มันเปลี่ยนได้ก็เพราะว่ามันก็แค่เป็นสารไอโซเมอร์กันจึงเปลี่ยนกันได้โดยที่ไม่ต้องใช้พลังงานอะไร ต่อไปก็คือฟรักโทสซิกฟอสเฟตจะเปลี่ยนให้มันมีเสถียรภาพดีขึ้นก็คือเปลี่ยนจากฟรักโทสซิกฟอสเฟตคาร์บอนหก ให้เปลี่ยน เอ ที พี กลายเป็น P เอ ดี พี บวก พี ไอ ก็คือการแยกฟอสเฟตออกจาก เอ ที พี และเอามาใช้กับไอตัวนี้เพิ่ม อ่า กับตัวนี้เพิ่มนะครับ มาเปลี่ยนตัวนี้เพิ่มนะครับ ตัวนี้ เหมือนเดิม หลังจากนั้นฟรักโทสหนึ่งซิกฟอสเฟตซึ่งมาจาก อ่า อันนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นฟรักโทสหนึ่งซิกบิสฟอสเฟต จากฟอสเฟตตัวเดียวกลายเป็นสองก็เลยกลายเป็นบิสเป็นสองก็เลยกลายเป็นบิสฟอสเฟตนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือ มันแยกออกมา สองอย่าง พีแกลเอาไปใช้พลังงานในพืช ซี สาม นะครับ เอาไปใช้ เปลี่ยนรูปสาร พีแกลนะครับ หรือ พี จี เอ แอล อ่า ชื่อเต็มของมันคือทวนนะครับ Phosphoglyceraldehyde มีครับ เปลี่ยนมาเป็น หนึ่ง สาม บิสฟอสโฟไกลเซเลตเป็นสามคาร์บอนเหมือนกัน โดยการเปลี่ยนของมันก็คือ เอ ดี A เอ็น เอ ดี บวก โปรตอนก็คือ H บวก บวกโปรตอนเข้าไปปุ๊บ กลายเป็น เอ็น เอ ดี เอช นะครับ ไฮโดรเจนนั่นแหละครับสามฟอสโฟไกลเซเลตเปลี่ยนง่ายๆก็คือดึงฟอสเฟตออกนะครับ ดึงฟอสเฟตกลับมาทำให้ เอ ดี พี เอ ที เอ ดี พี เนี่ยบวก พี ไอ เนี่ยอ่าฟอสเฟตกลับมารวมกันเหมือนเดิม กลายเป็น เอ ที พี เหมือนเดิมนะครับ รูปสารของมันก็เลยไม่ใช่บิสฟอสเฟตแล้วกลายเป็นฟอสเฟตธรรมดา ด้านล่างก็คือ การเปลี่ยนรูปสารแบบก็แค่โครงสร้างเปลี่ยนอีกรอบนึงนะครับ เปลี่ยนเป็นสองฟอสโฟรวมกัน กลายเป็นอันนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็คืออ่า สำหรับสองฟอสโฟกลีเซเรตนะครับ ดึงน้ำออกนะครับทำให้รูปของมันเปลี่ยนไปเป็นฟอสโฟอีโนไพรูเวตสามนะครับ มันจะกลายเป็นเปปนะครับ เปปคือสารที่เอาไว้ใช้ใน C อ่าพืช ซี สี่ และ C A อืม ซี เอ เอ็ม พืชแคมนั่นแหละ เรียกสั้นๆ เปปนะครับ เปลี่ยนจากเปปกลายเป็นไพรูเวตโดยการดึงอะไรครับ ดึงฟอสเฟตออกอีกนะครับ ดึงฟอสเฟตออกแล้วทำให้ฟอสโฟอีโนหายไปกลายเหลือไปไพรูเวตอย่างเดียว เห็นไหมครับ ชื่อมันมีผลนะครับ มันดึงออกอ่ะ อันนี้มันตัดออกไปแล้วนะครับ มันก็เลยกลายเป็นไพรูเวตธรรมดาหนึ่งอัน ส่วนอีกอันนึง ผลิตภัณฑ์ทั้งหมด ขอลากยาวเลยนะครับ อันนี้เหมือนกันเป๊ะทุกอย่าง เป็น P-Gal ปุ๊บ กลายเป็นบิสฟอสเฟต แล้วก็กลายเป็นฟอสเฟตอะไรกันเหมือนเดิม ออกมากลายเป็นอะไรครับ มันก็กลายเป็นไพรูเวตเหมือนกันนะครับ อืม มันก็กลายเป็นอยู่ในรูปของไพรูเวต ไม่ใช่ผมขี้เกียจสอนครับ แต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมจำมันง่ายๆ ก็คือกระบวนการมันเหมือนเดิมทุกอย่าง ขอข้ามมันไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคูณหนึ่งเหมือนเดิมที่ผมบอก เพราะนั้นสองอันนี้ผนวกรวมกัน อ่ะ เดี๋ยว สองอันนี้รวมกัน ผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมาคืออะไรครับ ตัวแรกเลย อ่า ไพรูเวตนะครับ ไพรูเวต สองไพรูเวตเลยนะครับ และสรุปผลทั้งหมดในกระบวนการ Glycolysis นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ จะได้ผลิตภัณฑ์อย่างแรกก็คือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับ อ่า ของไกลโค Glycolysis ทั้งหมดนี้จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาก็คือ สอง ไพรูเวต บวกกับ เมื่อกี้มี เอ็น เอ ดี เอช เท่าไหร่ครับ เอ็น เอ ดี เอช เท่าไหร่ แสดงว่า เอ็น เอ ดี เอช มันจะมี สิ่งที่ได้ออกมานะครับก็คือไพรูเวตสองบวกกับผลิตภัณฑ์นะครับ จะเห็นได้ว่า เอ็น เอ ดี เอช มีหนึ่ง ขอขอวง ถ้าพี่ถ้าถ้าถ้าผมนะครับ วงสีอันนี้แสดงว่าผลิตภัณฑ์มันมีหนึ่งและ และอันนี้อีกหนึ่งกลายเป็นสอง มันต้องคูณสองเข้าไป เพราะมันได้สองตัว คูณสองเข้าไป เพราะฝั่งนี้ก็มีอีกหนึ่ง ส่วนตัวบนครับ เห็นไหมครับ มีเท่าไหร่ ก็จะเห็นอยู่ เอ ที พี ก็มี มี มีผลิตภัณฑ์ ก็ผลิตภัณฑ์ต่อไปนะครับ ก็เป็น อ่า ที่เราได้มานะครับ จะมี เอ็น เอ ดี เอช นะครับ อันนี้คูณสองไป แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เปลี่ยนปากกาก่อน เอ็น เอ ดี เอช นะครับจำนวนนะครับสองนะครับ ลืมคูณสองเข้าไปนะสองอันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ที่เราได้นะครับก็คือเนี่ยครับ เราจะได้โปรตอนสองตัวนะครับ ก็น่าจะเป็นผลิตผลิตภัณฑ์นะครับ หลงเหลือของอ่าพวก เอ ที พี แล้วก็อะไรต่างๆนะครับ ก็ให้จำไว้นะครับ อันนี้เป็นจุดสำคัญสำหรับคนที่จะสอบ A level หรือว่าจะสอบในห้องเรียนทั่วๆไปนะครับ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่เขาถามแน่นอนครับ ถ้าไม่มี สอง เอช บวกไม่เป็นไรครับ อันนี้ถ้าไม่มีตอบก็ในช้อยก็ไม่ต้องตอบมันนะครับ แต่ถ้าเกิดมันมีตอบก็ตอบไปได้นะครับ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราได้เหมือนกันก็คือ เอ ดี พี เอ ที พี เอ ที พี ก็มีสองเหมือนกันครับ สอง เอ ที พี สอง เอ ดี เอช แล้วก็สอง ไพรูเวต อีกอันนึงก็คือ น้ำก็มีสองโมเลกุลด้วยนะครับ เมื่อสลายออกมาปุ๊บเราก็ได้น้ำมานะครับสองโมเลกุลนะครับที่เราได้ กระบวนการนะครับทั้งหมดนี้ก็สรุปโดยรวมนะครับก็คือการสลายน้ำตาลนะครับ ก็เป็นการสลายเพื่อใช้ปฏิกิริยาต่างๆให้ดีขึ้นนะครับ รวมถึงไอ้ตรงนี้นะครับจะเอาไพรูเวตนะครับไปใช้ได้ต่อใน Krebs cycle นะครับ ถ้าเกิดมันเป็นน้ำตาลเป็นกลูโคสเลย มันไม่สามารถเอาไปทำอย่างนั้นได้นะครับ มันจะเหมือนถูกหั่นครึ่งครึ่งนึงนะครับ กลูโคสเป็นหนึ่งก้อนแบ่งเป็นสองก้อนของไพรูเวตเล็กลงนะครับทำให้น้ำตาลที่เราได้มานะครับไพรูเวตจึงเป็นสามคาร์บอนนะครับ ก็ตามนี้นะครับผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็คือไพรูเวตสอง เอ็น เอ ดี เอช สอง แล้วก็ เอ ที พี สอง น้ำก็สองนะครับอืมส่วนไอ้ สอง เอช บวกนี่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมมาหนึ่งอย่างนะครับ อ่ะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ โดยสรุปโดยรวมนะครับ ก็คือสำหรับ Glycolysis นะครับ ก็ไม่ไม่ยากนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับ Glycolysis นะครับ ก็ไม่ใช่ยากไม่ยากนะครับ อะไรปะสำหรับ Glycolysis นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากมากนะครับ แต่กระบวนการค่อนข้างเยอะนะครับ ใครอยากไปจำนะครับจำพวกนี้สำหรับคนที่เป็นเด็กสวนหรืออยากจะไปสอบสวนในปีหน้าๆต่อไป ก็ตรงส่วนตรงนี้นะครับจำให้ได้หมดมันก็จะดีนะครับ แต่มันไม่น่าออกลึกถึงขนาดที่ว่าไอ้ตรงนี้ใช้เอนไซม์อะไรในการเร่งปฏิกิริยา มันจะมีลึกกว่านั้นนิดหน่อยนะครับ ซึ่งผมสอนประมาณนี้ครับ เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมต้องเปลี่ยนกลูโคสไปเป็นฟรักโทสนะครับ ก็เพราะว่ามันเป็นไอโซเมอร์กันนะครับ มันจึงเปลี่ยนได้โดยที่ไม่ต้องใช้พลังงานครับ ก็ส่วนตรงไพรูเวตก็จะได้ตรงนี้นะครับ อันนี้กระบวนการเหมือนกันนะครับ พี จี พี แกล หรือ พี จี เอ นะครับ พี จี เอ แอล นั้นก็จะเปลี่ยนนะครับ มาเป็นแบบนี้เหมือนกันครับ ทุกอย่างตรงนี้มันก็จะเหมือนกับว่ามันคูณสองนะครับ เพราะมันเกิดปฏิกิริยาสองฝั่งนะครับ ฝั่งของ ดี เอช เอ พี หรือว่า Dihydroxyl Acetone Phosphate ส่วนอีกอันนึงนะครับก็คือส่วนของตัวที่เป็น พี แกล เลยโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนสภาพมาจาก Dihydroxyl Acetone นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น ฟอสโฟไก ฟอสโฟไกลซิลอลดีไฮนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่เน้นย้ำนะครับ ก็คือตรงจุดของผลิตภัณฑ์นะครับสำหรับเด็กที่จะสอบ A-level หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือจำพวกนี้ให้ได้ห้ามลืมนะครับอืมหรือว่าเข้าใจในนี้เลยมันก็ดีครับ มันก็จะได้ความรู้เพิ่มนะครับ ความรู้เราได้ก็ไม่เสียหายนะครับ มันเอาไว้ใช้ได้หลายอย่างนะครับ บางทีมหาลัยอาจจะได้เรียนนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ อาจจะเก็บเกี่ยวไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครคิดว่าการสอนของผมอะออกมาดีหรือว่าอะไรนะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมติดตามดูอาจจะมีคลิป part ต่อไป เช่น part ของอ่าอ่า Krebs cycle รวมถึง Electron Transport Chain รวมถึงกระบวนการย่อยอีกหนึ่งอย่างก็คือการเปลี่ยน Acetyl Coenzyme A นะครับ กลายเป็นอ่าเปลี่ยนไพรูเวตเป็น Acetyl Coenzyme A นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อใน อี พี หน้านะครับ ก็ประมาณนี้ครับ บ๊ายบายครับทุกคน